สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้คือเมนูยายพร ตำแตงใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง ใส่ขนมจีน กับลวกเห็ดดำพี่น้อง ผักสลัด นี่ล่ะอาหารยายพร ยายพรเป็นคนที่มักกินเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มา มาเด้อค่ะเด้อ ทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจ เอิ้นทุกคนล่ะพี่น้อง มากินนำยายพรพี่น้อง มา มา กินอันขนมจีนอิ่มแล้วพี่น้อง ยายพรสิพาไปเบิ่งการเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็ดมาแล้วยายพรก็ฟ้าวเฮ็ดกินล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดดำปี 2020 พี่น้อง รุ่นแรกเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือรุ่นแรกพี่น้อง ยายพรไปพ้อ กลับมาก็โอ้ย คิดเมนูมานำทางพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะค่ะเนาะ เฮาไปเบิ่งการเก็บเห็ดกันเลยค่ะ ไปลุยกับยายพรเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายพรไปเก็บเห็ดดำมาพี่น้องเอ้ย กำลังเกิด เป็นจีมูลูมีลี่ เป็นกอ เป็นกออยู่พี่น้อง ยายพรก็สิพาพี่น้องไปเก็บไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ย จักหน่อยเพิ่นใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย ดงทั้งดงมีแต่เห็ดดำเด้พี่น้อง สมชื่อเพิ่นว่าเพิ่นดำดำ เพิ่นก็คล้ายๆเห็ดอัน เฮากินน่ะมันสิหวานเนาะพี่น้องเนาะ มันสิมีรสหวานๆ เพิ่นก็เลยเอิ้นเห็ดดำหวานพี่น้อง เดี๋ยวชื่ออันภาษาอังกอกอังกฤษนั่นพี่น้อง ยายพรสิลงให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ยายพรก็เอิ้นบ่ถืกพี่น้อง แล้วยายพรสิลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ นี่ล่ะผลงาน ผลงานยายพรไปเก็บมาว่าหั่นพี่น้อง ไปเก็บบ่กี่นาทีพี่น้อง เต็มกะต่าก็ได้ขึ้นมาบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บหลายก็บ่ได้ <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดดำหวานนำยายพรพี่น้อง ยายพรมาพ้อเห็ดดำหวานแล้วพี่น้อง เบิ่ง พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งเนี่ย โงยเอาโลดพี่น้อง โอ้ย งามคักพี่น้อง มา มา มาเบิ่งเห็ดนำยายพรพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งมีแต่ป่าตำแยเด้พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งพี่น้อง น้องเห็นนำข่อยบ่ เพิ่นกำลังเกิดเป็นจีพี่น้อง เห็นไหม เบิ่งพี่น้อง เห็นนำข่อยบ่ โอ้ย ใบไม้ก็แต่มันบังกล้องพี่น้อง เบิ่งแน่ พู้นน่ะ กำลังเป็นตาแซ่บพี่น้อง โพดพ่อหายเบิ่งแน่ นี่พี่น้อง เงาหนึ่งเห็นบ่ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย กำลังเป็นตาฮักตุกปุกติ๊กปิ๊กพี่น้อง ใส่ละอีกพี่น้อง ข้อยเห็นอยู่ว่าหั่นแวบๆ อันแนวเพิ่นดำนะพี่น้องเนาะ อันเพิ่นดำแล้วก็เหลียวไปนี่ นี่ เห็นแล้วพี่น้อง นี่ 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 สีเพิ่นดำพี่น้อง ข้อยก็เลยเหลียวบ่ทันได้เห็น เบิ่งดู โอ้ย เห็ดดำค่ะ เห็ดดำ นี่ได้จุ่มหนึ่งพี่น้อง เบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ พุ้นน่ะ พี่น้อง โอ้ย ปานนิ้วมือโลด พี่น้อง ยายพรไปขนมารวมกันไว้กันเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ เอาพี่น้อง เบิ่งนี่ มีแต่เห็ดเด้พี่น้อง ยายพรเอาบ่หลายมื้อนี้ ยายพรสิเอาแค่พอกินเนาะค่ะเนาะ เอาไปหลายกะสิกินบ่ทันได้เบิดพี่น้อง มีแต่เห็ดเบิ่งนี่ ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งซอยข่อยเด้อพี่น้อง ปิดหลุมเพิ่นไว้ เพิ่นยังเป็นจีเด้พี่น้องพุ้นน่ะ อันนี้ดอกน้อยบ่เอาพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งจีน้อยๆ เพิ่นดู บ่ทันได้เอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้จ่งเพิ่นไว้ซะก่อน พี่น้องเบิ่งดูพุ้นน่ะ เข้ามาเอาอันใหญ่ๆ พี่น้อง พี่น่ะ พุ้นน่ะ ป่าตำแย เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งยายพรพามาเอาอันนี้พี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่ล่ะกำลังกินแซ่บเลยล่ะพี่น้อง พี่น้องจุ่มหนึ่ง เบิ่ง โอ้ย ป่าตำแยพี่น้อง ป่าตำแย ตำแยตอดกะสิได้คางอ้อยอ้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย โอ้ย พี่น้องมาโงยซอยข่อย เบิ่งแหน่พี่น้อง งามคักบ่ เฮ็ดสวยรวยอยู่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง ข้างในพุ้นพี่น้อง เหลียวเห็นนำข่อยบ่ กำลังดำคุ้มมุมคิมมิมอยู่พี่น้อง เบิ่ง นี่ นี่กลุ่มหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อ เห็นนำข่อยบ่นี่ นี่ เบิ่งนี่ เบิ่งพี่น้อง เป็นเงา เป็นเงาอยู่โลด เบิ่ง โอ้ย ย่างบ่ระวังเหยียบเห็ดพุ้นเด้พี่น้อง มีแต่เห็ดนี่ พี่น้องเห็นนำข่อยบ่พุ้นน่ะ เห็นไหม ทางไหนก็เห็ดพี่น้อง เห็นนำข่อยบ่ ป๊าด มีแต่เห็ดพี่น้อง กำลังเกิดหลาย อุ้ย จุ่มนี่เป็นตาแซ่บพี่น้อง เบิ่งยายพรพาหมุนไปเอา โอ้ย โอ้ย เบิ่ง โงยง่ายๆ เองนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เหี่ยย่อยเหี่ยยางเลยพี่น้อง เบิ่ง พี่น้อง เอาไว้ซะก่อน พอละส่ำนี้พี่น้อง ว่าสิพอ ข้อยสิย่างพาไปเบิ่งหม่องนี้อีกพี่น้อง มาเบิ่งหม่องนี้ เดี๋ยวข้อยสิตัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เห็ดโพดเห็ดพอเบิ่งนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกำลังเกิด เบิ่งดู อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป่าตำแยก็พอป่าตำแยพี่น้อง เห็ดก็พอเห็ด เบิ่งนี่ อันนี้เพิ่นใหญ่แล้ว เอาอันใหญ่ๆ จักหน่อย อันนี้ยังอ่อนๆ อยู่พี่น้อง อันนี้อ่อนโพด เอาเพิ่นไว้นี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จักสองสามมื้อเฮาจะค่อยมาเก็บอีกพี่น้อง โอ้ย สะออนเห็ดบาดที่นี่ ยายพรมาพ้อดงเห็ดโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย นี่ตรงนี้เพิ่นสิดอกใหญ่เด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นเกิดดำคุ้มมุมบาด อันนี้ดอกบักใหญ่เลยล่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นบานนี่เห็นบ่นี่ เบิ่งนี่ โอ้ ข้อยละสะออนเห็ดพี่น้อง เบิ่ง พี่น้องเห็นนำข่อยบ่นี่ เบิ่งนี่ เห็นบ่ ถ้าเฮาบ่เข้ามาสังเกตอีหลีสิบ่ฮู้ว่ามีเห็ดเด้พี่น้อง มา มาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปตัดขาใส่กะต่าเลยพี่น้อง มื้อนี้ยายพรเอาตะกร้ามาใส่นะคะ โอ้ย เว้ายาก ตะกร้ามาใส่พี่น้อง เบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย สะออนเห็ดพี่น้อง สะออนเห็ด เห็ดโพดเห็ดโพ เบิ่งนี่ งามๆ พี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรพาตัดขาพี่น้อง เอาพี่น้องมาตัดขาเห็ดซอยยายพรบัดนี้ ยายพรได้ตะกร้ามาใส่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแต่ละเหง้าเด้อ พุ้น โอ้ย ยุงก็หลายหลายพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย งามคักเลย แต่ละกอแหม โพดพอนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เสียงยุ่งยิงยิงอยู่พี่น้อง เบิ่งกอนี่ อันสเน็คเคกินเพิ่นพี่น้องเด้อ อ่อนๆ สวยรวยพี่น้องเอ้ย ขอละสะอ่อน เบิ่งไง พี่น้องเห็นนำข่อยบ่ล่ะ โอเคนะคะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง แต่ละเหง้าเนาะ เบิ่งฮากเพิ่น <laughs> ฮากเหง้าเพิ่นพี่น้อง เอาพี่น้องมาเก็บอีกทีนี่ ปาดเอาโลดพี่น้อง เอ้า กล้องล่มแล้วพี่น้อง กล้องล่ม เห็นบ่ละบาดที่นี่ อยากให้พี่น้องเห็นนำ กล้องก็ล่มแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งไง พี่น้องเบิ่ง ดอกกำลังเป็นตาฮักเลยพี่น้อง สะออนเห็ดบาดที่นี่พี่น้อง โพดพอเบิ่งแน่ สิล่ะพี่น้อง ถ้าอยาก เพิ่นกำลังเกิดเด้พี่น้อง เบิ่งเพิ่นกำลังเป็นจีก็มีเด้ โอเคค่ะ เดี๋ยวยายพรจัดการกล้องใหม่กันพี่น้อง พี่น้องเด้อบัด เบิ่งพี่น้องนี่นะเงาหนึ่งนี่ เอาพี่น้องมาเก็บนำกันแล้วจ้ะทีนี้ แถวนี้ไกลหนทางพี่น้อง เบิ่ง ดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็นนำข่อยบ่พี่น้อง เบิ่งดู พุ้นน่ะ ป๊าด ปีนี้เห็ดออกหลายเด้พี่น้อง เบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่งในแต่ละเงาพี่น้อง โพดพ่อว่างามๆ เบิ่งนี่พี่น้อง แต่ละเงาหนึ่งแม่น โอ้ย นี่ๆๆ อยู่ข้างกะต่าก่อนพี่น้อง เห็นบ่ ในกะต่าก็ได้เคิ่งกะต่าแล้วเด้พี่น้อง เบิ่งในเงามันงามๆพี่น้อง มาดู เห็นบ่ เบิ่งเนี่ย มีแต่ต้นตำแยเด้พี่น้อง โอ้ย สะออนงามค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย เต็มไปเบิดเด้พี่น้อง พอแล้วส่ำนี่ มื้อนี้ยายพรพอแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปบ่เบิดแล้วพี่น้อง ดงทั้งดงเลย มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำยายพร เบิ่งเพิ่นกำลังเกิดพี่น้อง ป่าเพิงเลยล่ะพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง มาดู ป๊าด เงาเลยคืองามแท้พี่น้อง มาดู พี่น้องเห็นบ่เนี่ย พุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ ป๊าด เงานี่งาม ข่อยขอเอาซะดอก เบิ่งเนี่ย กำลัง พี่น้องมาดูพุ้นน่ะ โอ้ย ตาย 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 ข่อยว่านี่ เอารถกระบะมาขนนี่บ่เบิดเด้นี่พี่น้อง ดงนี่ มันดงใหญ่อยู่เด้ เบิ่งเนี่ย โอเคเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ งามคักพี่น้อง เบิ่งเนี่ย โอ้ย เห็ด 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 พี่น้อง เห็ด ยายพรมาพ้อดงเห็ดดำหวานอีกแล้วพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง นี่นะเงาหนึ่งนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย ตาย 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 แต่ละเงาพี่น้องพุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งดู โอ้ย โพดโพคักเนาะพี่น้อง เบิ่งดู งามคัก โอเคค่ะ เบิ่ง อันนี้งามหลายพี่น้อง เห็ดสวยรวยอยู่ตรงไหน เอ้า ป๊าด เห็ดยังมาออกหลายแท้พี่น้อง ปีนี้แฮงออกหลายคัก เป็นไง ป๊าด สามสี่เงาอยู่ข้างในอยู่พี่น้อง ข่อยพอแล้ว ข่อยพอแล้วพี่น้อง เอาไว้มาเก็บรอบหน้า พี่น้อง เก็บแป๊บๆ เต็มกะต่าแล้วพี่น้อง เก็บบ่พอเท่าใดเด้พี่น้อง เต็มกะต่าข่อยแล้วพี่น้อง พอแล้ว เบิ่ง พี่น้องเบิ่งขาเพิ่นเด้อ โพดพอ อันนี้คือสิดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง ถ้าจ่งเพิ่นไว้นี่ ดอกบักใหญ่เพิ่นเด้พี่น้อง เบิ่งดูขาเพิ่น เบิ่งดูเพิ่น ขาบักเอ็มพี่น้อง มันในเหง้าเพิ่นพี่น้อง แล้วสิยายพรสิเอาเหง้าเพิ่นฝังไว้อยู่พี่น้อง พุ้น โอ้ย พอละพี่น้อง เบิ่ง โอ้ มีแต่ขี้หินแห่เพิ่นตัวนี้พี่น้อง สงสัยสิได้เอามีดตรงๆ ละมาตัดพี่น้อง นั่นไงพี่น้อง โอ้ เพิ่นปกเพิ่นไว้ละเมอแล้วพี่น้อง มึงดูพุ้นน่ะ เต็มกะต่าข่อยแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เต็มกะต่าแล้ว พอแล้วพี่น้อง ปะ สิบ่ 3-4 กิโลพุ้นบ่พี่น้อง พอแล้วปัญหา โอ้ย สะออนเห็ดเบิ่งแหน่พี่น้อง แล้วอย่าพึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิพาเบิ่งเห็ดก่อน ก่อนสิกลับบ้าน พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งดูพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งดูงามๆ นี่เบิ่งดู พุ้น พี่น้องพุ้น ทางในพุ้นแม่ เบิ่ง เบิ่ง ข่อยพาไปเบิ่ง ป๊าด เหง้ามันงามคักแท้พี่น้อง ข่อยสิอดได้อีกบ่ละบาดทีนี้ มันสิบ่หล่นกะต่าข่อยบ่พี่น้อง ข่อยย้านมันหล่นกะต่าข่อยพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ งามๆ เบิ่งแหน่ ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งกลุ่มนี้ก็งามๆ พี่น้อง เบิ่งดูนี่ เบิ่งแหน่ แต่ละเหง้าพี่น้อง ป๊าด เหง้านี่มางามคักแท้พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย พี่น้อง เบิ่งดูงามๆ โอ้ย ข่อยอดบ่ได้ พอแล้วยายพร พอแล้ว เบิ่ง เหง้านี่แฮงงามคักพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย พี่น้องเบิ่งดู โอ้ย พอแล้ว ไปไปพี่น้อง เฮากลับบ้าน โอ้ย เห็ดหยังมาโพดมาพ้อพี่น้อง ไปไป